สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ เข้า TS ของกิลด์พักประตูสวรรค์นะครับผม งั้นเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเห็น IP TS นะครับผมด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ให้ Copy นะครับผมหรือพิมพ์ตามนะครับผม แล้วก็กด Copy มานะครับผมแล้วก็ นี่ก็คือหน้าต่าง TS นะครับผมก็หลังจากที่โหลดแล้วติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เปิด TS ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่ connection นะครับ แล้วก็ไปที่ connect นะครับ ช่องแรกก็คือ server address นะครับผมก็เป็น IP ที่เราก๊อปมานะครับผม ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้ว nickname นะครับผมก็คือชื่อนะครับ ให้ ลูกกิวนะครับผมให้พิมพ์ชื่อในเกมนะครับผมข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บแล้วก็ชื่อเล่นนะครับผมจะได้ เรียกกันได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็กด connect เลยนะครับผมตรงนี้นะฮะ ผมก็เป็นวิธี ง่ายๆนะครับผมสำหรับใครที่ ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถาม Tkz's Smile ได้นะครับผมหรือ ลี่จงในเกมเลยนะครับผม สำหรับใครที่เข้าได้แล้วนะครับผมก็ขอให้เข้ามาออนกัน บ่อยๆนะครับผมจะได้มีเพื่อนคุยกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับ